เจน้ำการค้ารับเติมเกม eFootball ปลอดภัย เติมไว แถมยังถูกกว่าเติมเอง เยอะ เพจแท้ต้องลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ รีวิวครับพลัง Cafu ได้เวลตันรวม booster แล้วนะครับที่1 3แต่ว่าเราสามารถทำตัน 104 ได้นะครับถ้าเกิดใช้ position boost เนาะเล่นตรงกลางได้หมด แล้วก็เล่นเป็นปีกสูงได้เนาะค่าพลังที่เป็นจุดเด่นจะเป็นในเรื่องของ speed ต้นนะครับความเร็ว kicking power stamina แล้วก็การ dribbling นะครับ ball control นะ position ก็ใช้ได้นะทำเกมรุกก็ถือว่าโอเคนะ balance ก็ดีนะครับจ่ายบอลเนี่ยก็ใช้ได้นะครับจบสกอร์ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเกมรับถือว่าพอจะช่วยได้อยู่ อากาศยานก็ไม่ได้แย่เปรียบเทียบกับร่างเก่านะครับที่มาเป็นแบ็คธรรมชาติเลยให้ดูเนาะจะเห็นได้ว่าค่าพลังครึ่งบนเนี่ยก็จะเป็นร่างใหม่ที่ดีกว่า แต่ว่าถ้าเกิดเป็นค่าพลังครึ่งล่างนะเกมรับสภาพร่างกายเนี่ยก็จะเป็นร่างเก่าเนาะดูโดยส่วนตัวผมชอบค่าพลังของร่างเก่ามากกว่านะนี่ผมลองเปรียบเทียบกับแบ็คตัวอื่นให้ดูไปแล้วดูนะครับผมลองกดเล่นดูเองนะก็อย่างพวกตูรามเนี่ยก็คล้ายๆกันนะค่าพลังครึ่งบนอ่ะ Cafu จะดีกว่านะเป็นพวกครึ่งล่างแบ็คตัวตึงๆในเกมนี้ก็จะดีกว่าเขานะครับผมขอมาเปรียบเทียบกับจูดเบลลิงแฮมร่าง box to box ดูบ้างนะเพราะว่า play style เหมือนกันเนาะ Cafu มี dribbling ดีกว่านะครับมีที่จะชัดเลยนะก็เป็นพวกความเร็วความอึดนะครับที่ดีกว่า ส่วนนอกนั้นนะโหแพ้จูดหมดเลยนะถ้าเทียบกันจริงๆก็ถือว่าจูดยังกินขาดอยู่นะ สำหรับวิธีการเปลี่ยนค่าพลังของ Cafu นะไปดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นแล้วก็ตัน 104 ให้กับตัน 104 นะมี booster อยู่ 2 ตัวนะก็คือ boost AGI ไม่ก็ boost crossing นะนี่ถ้าเป็นสายริมเส้นเนี่ยผมขอกด AGI ไว้แล้วกันนะเพราะว่ามัน boost ในพวก part ความเร็วอะไรพวกนี้เนาะก็ถ้าเกิดแบบนี้เราลงทีมใช้กับพวก boost โค้ดนะครับอาโมลิมนะฮันซี่ฟิกทูเคิลนะครับ หรืออินซากิอ่ะแบบเนี้ยก็จะอยู่ที่ 104 เป็นที่เรียบร้อยนะครับถามว่า Cafu น่าสนใจไหมนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่โอเคนะไม่ได้แย่นะครับโอเคเดี๋ยวเราลองมาปรับค่าพลังก่อนแล้วกันนะก่อนที่จะพูดไปมากกว่านี้นะครับถ้าปรับค่าพลังผมว่าลด low body ได้แล้วไปเพิ่มพวกการเลี้ยงบอลคอมบอลอย่างเงี้ยก็ได้นะทำให้อย่างน้อยมันมีอะไรที่ 90 เพิ่มขึ้นมานะถามว่า Cafu น่าสนใจไหมส่วนตัวผมคิดว่าร่างเนี้ย ไม่ค่อย work นะฮะเพราะว่าเป็นสไตล์ box to box อ่ะคือ Cafu มันไม่เหมือนกับคาร์ลอสนะคาร์ลอสมาเป็นเวอร์ชันกองกลางผมว่านั้นอ่ะ work แต่ว่าถ้าเป็น Cafu ผมว่าถ้ามาเป็นเวอร์ชันกองกลางอ่ะไม่น่า work ถ้าเกิดร่างนี้มาแบบทำออกมาเป็นแบ็คเหมือนกันนะเหมือนกับร่างเก่าก็ตามนะโอ้โหผมว่าเนี้ย คนน่าจะชอบมากกว่านะเพราะว่า Cafu อ่ะคือตำแหน่งที่ดีสุดของเขายังไงมันก็ต้องเป็นแบ็คขวานะพอจะโยกมาตรงกลางอ่ะผมรู้สึกว่าเคยเล่นแล้วมันไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นะแล้วถ้าเกิดเทียบกับพวกกองกลางตัวอื่นในเกม box to box อ่ะนะครับไปใช้พวกจูดเบลลิงแฮมไปใช้มัตเทอุสน่าจะดีกว่านะครับแต่ว่าแพ็คนี้ก็น่าเปิดไหมโอเคเพื่อนร่วมทีมอีก2คนอย่างคาร์ลอสกับโรนัลโญมันน่าเปิดไงถ้าได้ Cafu มาผมว่าก็ใครที่ยังขาดตัวริมเส้นดีๆอ่ะเขาก็ถือว่าเป็น option หนึ่งที่ไม่ได้ถึงกับแย่ขนาดนั้นนะ